สวัสดีครับวัยรุ่นอีสานบ้านน้อยครับมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมานำเสนอนี่นะครับนี่ งานยางครับงานฝีมือ จังใดก็จังเบิ่งว่าสิเฮ็ดจังใดวิธีใดครับ พบ
สวัสดีครับพี่น้องปองปายเอาอาน้องหนึ่งสุขูสุคนครับ
กับบ่าวปุ๋ยนะครับพี่น้อง
มื้อนี้ครับ อยู่กับวัยรุ่นกับพี่น้อง
เมียนก็
มื้อนี้วัยรุ่นสิพาเฮ็ดงานฝีมือครับหรือว่างานยางครับพี่น้องอืม
งานยางเพราะว่าโดนแล้วสองปีแล้วครับที่ว่าได้นำเสนอให้พี่น้องเกี่ยวกับงานฝีมือที่เคยเฮ็ดเคยทำ มื้อนี้วัยรุ่นสิใส่ เหล็กแหลมนี่แหละครับนี่
หอกติวัยรุ่น
หอกนี่ละ
เพิ่นเอิ้นหอกบ่เอิ้นหยังนี่
แม่น
บ่แม่นนั่นเสียบคนจิโปมแล้วนี่ติ
<laughs> ยายคือเด้อเตี้ย
อันนี้สิเฮ็ดอิหยังวัยรุ่นมีหอกนี่
เสียดอันกระถางปลูกผักไร่ดอกบัวครับพี่น้อง
อืม
นี่ เวลาเขาจับเขาก็จับแน่นๆตรงๆอย่ามันพลิกซ้ายพลิกขวาครับนี่จับมือนี่นะมันบ่ได้เขาคมลงเลยก็ได้ครับ นี่ครับนี่
ตัวไงว่าผู้ผู้ชำนาญแล้วโคมลงเลยก็ได้
แม่น คมลงเลยก็ได้นี่ครับนี่
ผู้ละผู้ละคนก็เหยียบแม่นบ่วัยรุ่น
แม่น
อันเหยียบ
แม่นละ
เหยียบลุยก็โอ้โหพี่น้องเอ้ย
เหยียบ เหยียบบ่ก็ได้หรือว่าคมบ่ก็ได้ครับมันยางนิ่มๆสิคมบ่ก็ได้ครับพี่น้อง นะครับ
โอ้เสียงเลยพี่น้องโคกๆเลย
ที่ให้
เข่าเด้อครับนี่เห็นบ่เข่ามันเหยียบยากแม่นบ่วัยรุ่น
เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าเฮาบ่ได้นำเสนอโดนแล้วเนาะบ่ปุ๋ยเนาะ
ว่าวันที่สองปีแล้วติวัยรุ่น
สองปีกว่าดิ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จให้กับ ทีมงานอยู่ว่า สองล้านกว่าเก็บสามล้านครับในคลิปนี้ก็ ก็ถือว่าอยากเฮ็ดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนี่ว่า งานฝีมือ บ่ว่าสิเป็นการปาดหรือว่าสิเป็นการปีนครับมื้อนี้สินำเสนอ ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งเนาะบ่าวปุ๋ย
แม่น
เอาไปรุ่นเหยียบจักหน่อยก่อน หลังจากไปรุ่นเหยียบแล้วครับบ่อนใดมันมันบ่ไปจุกัน ก็สิได้ใส่มีดน้อยเนี่ยครับปาด
เก็บ
ใส่มีดน้อยเก็บ
เก็บงานละเอียด
เก็บงานละเอียดครับนี่
บางดอกมันก็สิบ่เป๊ะปานใด
แม่นแล้วก็สิทะลุกันได้เอา
แม่น
จะได้เบาปุ๋ย ปาดเก็บขอบนี้แล้วก็เนาะจังเบิ่งวิธีการปีนอีกทีนึงครับ
ขั้นตอนที่สองครับพี่น้องอันนี้
วัยรุ่นสิปาดแบบหนามเพียงแบบอุปกรณ์ที่ว่าผู้ที่บ่มีนั่นแม่บ่ปุ๋ยผู้บ่มีอันบักเล็กแหลมเฮาแม่
มันบ่มีหอกบ่
สิปาด แม่นสิปาดเฮ็ดแบบหมู่ปลูกผักง่ายๆแบบ อยู่ที่อยู่ตามบ้านตามเมืองที่ว่าเพิ่นสิอยากเฮ็ดแหมอันนี้เป็นรุ่นใส่มีดตัวนี้ครับ นี่ก็แม่น
โอ้
มันสิมีขอบมันอยู่ว่าปุ๋ยนี่บอกพี่บอกน้องเบิ่งมันสิมีตามขอบตามไหล่ไว้นี่แหละครับนี่
อืม อ๋อเนี่ย
นี่เฮาก็ดึงมาตามขนาดมันนี่แหละครับนี่ นี่
ผู้ผู้ดึงตัวดึงตรงคอแข็งมันบ่วัยรุ่นนี่
แม่นครับ
คอบ่แข็งนี่เพิ่นใส่ขาดูเอ้ย
มันมีขอบข้องมัน มันมีข้องเป็นข้องมาอยู่นี่นี่พี่น้อง
นี่ครับขอบรอบนอกครับนี่ขอบยางรอบนอก
แม่นนี่เด้อ อย่ามันเลื่อยลงมาทางนี้วันตอนนี้อย่ามันเลื่อยลงมาจากนี่ลงมานี่ให้มันขึ้นมาทางนี้ได้อยู่นี่มามาตามข้องนี่ก็พอแห้งเลยครับนี่
อืม กระตรงเลยบ่
แม่นมันก็เขาก็ดึงจวดมาเลยนี่
อ่ะลองเบิ่งมานี่ คอแข็งแข็งมันบ่วัยรุ่น
แม่น
แต่แต่แข็งแต่แนวอื่น
ฮึ
แต่แข็งอย่าเอาขาแข็งมาใกล้เพราะว่ามันคมเสียเหลือเกินพี่น้องเอ้ย
แม่นระวังอันตรายติ
หามันขาด คอแข็ง
กับของแข็ง
กึ่งไว้พี่น้องหามันผาด ปุ๊ดนาด
อันนี้คือแบบง่ายๆ
นี่
เอาเบิ่งอีกจักอันเพื่อว่าสิได้เข้าใจเนาะ
แมน อ่ะวัยรุ่นลองปัก
อันที่สองครับพี่น้อง
ซาซาเบิ่งกันให้พี่ให้น้องเบิ่งชัดๆ
นี่ คันเราเป็นมีดเป็นมีดไปแล้วมือยังเขาอะ จิ้มลงให้มันมันมันให้มันหนีก่อน อืมอืม พอมันลงแล้วเขาก็ดึงเลยก็ได้ดึงมาเรื่อยๆดึงมาเรื่อยๆจับของแข็งนิ่งๆครับ จับของแข็งนิ่งๆคอยดึงมาเรื่อยๆลากมาเรื่อยๆ สิได้สิได้เบิ่งกันชัดๆว่าเป็นไดนอจ้ะ บางคนก็ไปปาดลงไปไต่ลงนี่แล้วมันมันบ่ได้ครับมันเป็นลวด แล้วก็จะใส่ใส่ไฟเบอร์ตัดเพราะว่ามันอันตราย สำหรับที่เฮาสิไปเฮ็ดห้างไก่ห้างสิน้ำให้ไก่จังซี่
ถีบ
อันตรายครับพี่น้อง
ถีบใส่เจ้าของปั้งเลยติ
แม่นเอาเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปครับการปีนครับพี่น้อง เห็นวิธีได้ปาดออกแล้วนี่น้องเบาปุ๋ยเนาะ
แมน
นี่ เอาเห็นพี่น้องเขาเบิ่ง
นี่ ผู้ลังคนปิ่นว่าให้ถนัดครับพี่น้องมันสิมีเป็นแยมแมน
แม่น สิใส่ใส่ไม้เป็นแยมหรือเป็นเหล็กหรือว่าเป็นไม้เฮ็ดมาจังซี่เหรอครับนี่อ่ะเบิ่งกันนิดหน่อย นี่ครับนี่เป็นจังซี่ นี่ประมาณซี่แหละครับเอา
มันเป็นหีบปิ่งปลาเด้อพี่น้องเนี่ย ทุบเข้าไปพี่น้องเขา
<coughs> สู้เข้าไปดึงเข้าไปเบาปุ๋ย
เหยียบส่วนนี้ไว้นำ
แม่น
เขาก็ซุกมา
กึกกึกเข้าไปเห็นบ่
ที่แก็บจับมับเลยบัด
อืม ไอ้วิธีได้ดึงขึ้นน้อยนึงติ
โคตรลงเลย แมนดึงขึ้น
อืม
เหยียบลงเลยพี่น้องนะ
อืมนะลงนะครับมันหักลงแล้วแบบนี้เห็นไหมเบาปุ๋ย
ส่วนน้องเฮาแล้วพี่น้องโทษเด้อครับเด้อ
ถอด อืม
นี่ละคนละคนก็ใส่รองเท้าครับ
อืมผู้ลางคนก็บ่ใส่
เพื่อ แมนแต่ว่าผู้ใส่เกิบคนละข้างเพราะว่าเกิบขาด
ฮึ <laughs>
<laughs> อ่ะ
โอ้ยหนออ่อนซ่อน
ส่วนน้องนี่เฮาเน็กไว้เด้อพี่น้อง
อืม
มือซ้ายเฮาดึงขึ้นมาส่วนส่วน้นี้
โอ เบิ่งดีๆเอา
มือขวาเฮาบีบบีบสันไว้
มือซ้ายดึงขึ้น
แมนมือซ้ายดึงขึ้น
โอ้มือมือขวามือขวาดึงขึ้นโอ้ย
เออมือขวาดึงขึ้นโอ้ย คุยรุ่นกันเนี่ยมันตัวละ
งงนำเนาะ
ข้างซ้ายเน็กไว้ครับพี่น้อง
เอา ข้างขวาดึงขึ้น
มองไงว่าข้างถนัดเท่าละ
เออเอาดึงขึ้นนิดหน่อย
ดึงขึ้น นี่ครับดึงขึ้นมือนี่เขามาคำปีกันล่มบาดนี่
อืม
ที่แรกเขาก็สิโยกโยกเบิ้ง
อืมเป็นไง
สิได้เขาบ่ได้อย่างสินะ
อืมลองลองดูตี
แม่นล่องหันบ่ได้ก็ถอยทับไปอย่างสินะ
เอา บ่เลี้ยวตี
บ่แล้วอ่ะมันนี่เขาคำนี้ได้พี่น้องกันเดียหลังลงสิ
เอา โอ้เอา
เหยียบเลยพี่น้อง นาน ก็หันมาเรื่อยๆ
เพิ่นก็บอกว่าปึ๊บปึ๊บในที่เก่าเนี่ยเพิ่นว่า
มันนี้เอานานเนี่ยบัดนี้จังหวัดหนึ่งของภาคเหนือ
เจ้ อืม
เอา
นี่ครับเบิ่งวิธีการปีนครับ
นี่
ขั้นตอนที่ยากอีหลีช่วงนี้ก็คือแม่นนี่แหละช่วงหลังจากมาฮอดนี่แล้วเนาะบ่ปุ๋ยเนาะ
สิเฮ็ดจังไดบัดนี้ติ
อืมนี่ครับเบิ่ง
ส่วนน้องคือเขาแล้วครับพี่น้อง ข้างขวาครับโจกออกมาโจกยางได้พี่น้อง
อืมอืมหักขึ้นแบบนี้
ปีนบึ๊บขึ้นมา แม่น
ตั้งลำตรงๆกันนิดหน่อย
สันมันเด้อพี่น้องอย่าลืมสันเด้อนี่ ข้างขวาเขาก็บีคือเก่าแล้วครับนี่
มือขวาเฮา
แม่นก็ดันไปเลย
ปีน เบิบลงไปเรียบร้อยแล้วครับนี่
น่ะ ถ้าว่าลองคนเจ็บมือใส่ถุงมือพี่น้องใส่รองเท้าหุ่มส่วนจังน้อย
อืม
เพราะว่าว่าปุ๋ยใส่เกือบว่าละขาง
นะครับ <laughs> อยากไอวะจี
อืม อยากอาย
อยากจะบอกเรื่องนี้นั่นแหละครับเริ่มเริ่มเลยเป็นแล้วครับนั่น
น่ะ
เป็นแล้วครับพี่น้อง
น่า
ฮะ
บัดนี้สิบ่ได้ใส่ไม้ได้อพี่น้องบาดนี้
หนึ่งอะไร สีใส่ตีนโป๊
แมน
บอกง่ายๆสุภาพ
สุภาพสุภาพแมน
โบนะปานไหนก็ขออภัยหลายๆครับบอกตรงๆเลยเนาะ
อืมแมน
อืม
อีสานบ้านเฮา
จะให้อ้อมค้อมถออีสานบ้านเฮาลูกข้าวเหนียวแฟนบ้านแท้
อืม ขอตัวขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ยนี่ยังมาตำด้วยเห็นยางเก่าเด้อ
อืม เบิ่งบ่แย่งบ่แย่ง
ฮึ เอา
นี่แหละครับเอาเดี๋ยวว่าปุ้ยเดี๋ยวเหยียบวิธีใดบ่นะ
เอาตีนแล้วครับ
เหยียบ
ใส่กลางเลย
อืม
ขวางเลย
เรามือซ้ายเขาดึงออก
แมนดึง
มือซ้ายเขาดึงออกมือขวาเขาดึงขึ้นเอาเบิ่งสาธิตพี่น้อง
ดึงขึ้นขอบยางแมนครับลองเบิ่ง เอายางยางตำด้วยเห็นยางเก่าเด้อ
อืม นะครับ
อ่านเนกลงไปแล้วพี่น้อง
เอา นะ
ปึ๊บ
เรียบร้อยแล้วครับ
ใส่ส่วนน้องก็เดี๋ยวไปคือเก่าแล้วนี่
เหยียบที่มันไม่น้อยเพราะมันหักลงไปแล้วเพราะมันหักแล้วก็โอเคแล้วครับเหมือนจังซี่
แต่เฮาไปเฝ้าเหยียบพลังอันมันสิเด่นขึ้นไหม
แม่นล่างล่างอันมันก็ดีฟงขึ้นเนาะ
แมน
เอา
อ่ะจังหวัดหนึ่งของภาคเหนือพี่น้อง
เบิ่งสิ นั่นติ
อ่ะคือเก่าแล้วครับดึงขึ้น
เบาเพิ่นว่าเบาปุ๋ยคือบ่ปึ๊บปึ๊บคือเก่านี้เพิ่นว่า
อืม นานนานพี่น้อง
นั่นนั่นนะครับ
นาน
คอยเป็นมาเรื่อยๆครับนี่
นาน
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องผู้
นาน
สิอยากเฮ็ด
แมน
กับยางปีนยางปลูกผักอยู่บ้านอยู่เฮียน
โอ้นี่ก็ทีเดียวคือเก่าเด้
นี่ตัวสำคัญคือ
แมน
คมซ้ายคมขวาลงให้เสมอกันแล้วมันก็สิได้หักลงนะครับ
เด้ง อ่ะส่วนน้องเขาก็แล้วครับ
เอา
นะ
ตั้งขึ้นนี้เสร็จแล้วครับพอมันหักบับก็บ่มีปัญหาแล้วสบายเลยบ่
ก็เหยียบสันคือเก่า
เดี๋ยวกันที่เก่าครับพี่น้อง
นั่น นั่น
นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
นั่นออกมารูปทรงสวยเลยพี่น้องเลยเนี่ย
อืม แม่น
น่ะ
นี่แหละครับได้สองหน่วยแล้วครับนี่ ฮะเบิ่งวิธีการ เป็นลายดอกบัวครับนี่เดี๋ยวเบาปุ๋ยเอาใหม่มาใส่ซอยกันเนาะ นี่แหละครับช่วงที่ สิบันนี้มันเป็นไร่ไร่ดอกบัวคือไร่ดอกบัวเนาะเบาปุ๋ย
แม่น
เอาเอาใหม่มาเสียบให้เพิ่นพี่น้องเฮาได้เบิ่งกันว่า
คนละคนสิเอาสู่เขาไปเลยมันบ่เข้า
แม่นมันเพราะว่ามันมีลิ้นเนาะ
คนละคนบ่สังเกตสู่เขาจั่งซี้มันบ่เข้าเด้อครับมันต้องเอาดอกออกมานำ
อืม อืม
หรือว่า
อืมเอาเขาช่องช่องกลาง
ข้างดอกเข้ากลาง แม่น
เอาช่องกลางนี่บนนั่นนะครับ
แม่น เข้ามาจั่งซี้ครับ ดึงดอกมันออกหน่อยก็ได้
อืม
แล้วจึงเสียบเข้า
บางคนก็เฮ็ดเอาเด้อพี่น้องเบิ่งเอานี่นี่ล่ะ
น่ะ
ดึงเอาแล้วครับนี่
เข้าไปแล้วครับแบบนี้ อ่ะคือเก่าแล้วครับนี่
เบิ่ง เลี้ยงปาดมันปาดได้อยู่ดอกวัยรุ่นแต่ว่าเลี้ยงปีนโอ้ยหูรับตำใหม่
คนละคนเขาหอดสี่คนก็เพิ่น
สี่คนห้าคน เออ หัวส้นกัน
สอกคือใส่ อ่ะครับมาเบิ่งต่อนี่
เอาค่อยๆใส่ๆพี่น้องเฮาได้เบิ่งในบ่ปุ๋ย
ทางขวาครับ แม่น นั่น
นะ
จังหวัดหนึ่ง
ปึ๊บปึ๊บนี่ครับพี่น้องเบิ่งค่อยๆเฮ็ดซ่าๆเดี๋ยวเบิ่งนี่ครับ
อ่า
สังเกตมื้อเด้อพี่น้องผู้ที่อยากเฮ็ด
น่ะ
ผมจะนำเสนอเพื่อว่าให้เป็น วิทยาทานนะครับพี่กับน้องผู้อยากเฮ็ดผู้อยากทำผู้อยากเฮ็ดลองเบิ่ง นี่นะครับ
คนละคนกับปลูกผักปลูกหยังได้หน้าบงหน้าบ้านแม่น
สารพัดแมนสถานที่มันบ่หลายก็อยากเอาไปปลูกแม่บ่ปุ๋ย
มักงามกับทาสี
แมน มักดีก็ตกแต่ง
แม่น
แมนเพราะว่า เพิ่มสีเพิ่มหยังขึ้น เอา
น่ะ
นี่นะครับนี่นะครับ
ก้นยาวถิ่มด้วยพี่น้องนี่ เวลานั้นห้องห้อง
ผลมันเอาตั้งเอาตั้งให้พี่น้องเฮานี่เบิ่งในบ่ปุ๋ยห้อง นะครับ มันจะเป็นลายดอกบัวพี่น้องเฮาได้เบิ่งกันครับนี่ นี่ครับ
ตะปูตอกมามีไฟรุ่นบัดนี้
ตะปูตอก ปกติก็ตะปูตอกเขาสี่ตีสี่ดอกก็ได้ครับนี่ หนึ่งแล้วก็สองสี่นี่สามสี่นี่ก็ตรงข้ามกันนะครับนี่ตรงข้ามกัน นี่มานี่ตัวนี้มานี่ครับสี่ดอกนี่ก็ได้ ตีตะปูสองครับ เอาเบิ้งว่าปุยปีนเส้นสุดท้ายครับพี่น้อง ที่เหยียบเลยที่บ้านนี่
เหยียบเลยบัดนี้
เอา ได้ครับพี่น้อง
ตัวอวยมาให้เป็นเบิ้งน้ำกระไดไฟรุ่น
ไว้เบิ้งจ่อๆ
แมน
พี่น้องผู้เพิ่นสิเฮ็ดนำนี่สิได้เบิ่งว่าโอ้ยสี่ตัวนี่ว่าตัวนี้นะครับ
สนน้อง ข้างขวาเด้อพี่น้องเด้อข้างพี่น้องถนัดนั่นละ
อืม อืมถนัดไปถนัดมันแนวมันนี่เพิ่นถนัดใส่เฮ็ดได้เหรอก็เบิ่งเบิ่งได้เหรอครับเฮา
แมน เปลี่ยน ถนัดซ้ายกับเปลี่ยนขากันก็ได้
แม่น เก็บใส่พี่น้องเฮาได้เบิ่ง
นะ
นี่ปัญหามันเหยียบได้ตัวนี้แหละครับตัวมันที่ยากนี่แหละครับเบิ่งสังเกตดีๆเด้อบ่าวปุ๋ยให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งว่า
ส่วนน้องกดไว้เลยครับ
คมวิธีใดนี่แหละครับเบิ่งเบิ่งส้นนี่แหละครับนี่กับส้นใส่กัน
แต่เขาบ่ดึงแล้วมันมันสิเด้งกลับขึ้นวัยรุ่น
แม่นเอาเบิ่ง
เขาต้องกด กดกดตัวนี้ตัวนี้สิเงื่องขึ้นเลยดิ
กดคมลงหน่อย อ๋อแม่น
อ่าน
อืมแล้วก็ดึงขึ้นปั๊บนั่นครับพี่น้อง
นั่น เกี่ยวสันคือเก่า
อืม ปึ๊บ
นั่น
นี่แหละครับ
อืม
ปึ๊บปึ๊บนี่แหละก็อยู่
นั่น
สองล้านแปดสองล้านเก้าครับสี่สามล้านก็ปีใหม่นี่แหละที่
อืม เกือบขาดกับที่หาล้านอยู่ที่พี่น้องเลย
<laughs> เรียบร้อยแล้วครับเอามาปุ๋ยเอาดอกมาตั้งให้พี่น้องเขาได้เบิ่งบัดนี้
ดอก
นี่ครับ
อย่าสองใส่จังสีได้อพี่น้อง
มันมางามติ
เอาต้องเอาแมนต้องปีนขึ้น
อืมมันจะงามแมันบ่มางามไปงามมันได้เบาปุ๋ย
อืมเอาอันนี้
อืมผู้อย่างหนึ่งที่นี่ละที่แบบนี้นะครับพี่น้อง อืมโอเคแล้วครับ ขณะที่ ยังบ่ทันเข้าใจนี่ ในการเฮ็ดในการปาดก็โทรมาถามวัยรุ่นครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก เก้า ห้า ห้า เก้า สาม แต่ว่าวัยรุ่นก็ต้องขออภัยหลายๆสำหรับผู้เพิ่นเฮ็ดเก่งผู้เฮ็ด
มืออาชีพอืม
ฝีมือมืออาชีพอีหลีเนาะบ่ปุ๋ยเนาะก็ต้องขออภัยหลายๆแต่ว่าผู้บ่ทันเคยเฮ็ดก็จังมาเบิ่งเฮ็ดในส่วนนี้ก็ส่ำนี้ก็ โทรมาถามได้ครับพ่อแนะนำได้ก็สิแนะนำไป
ผมรู้เล็กๆน้อยๆติดโตไป
แม่นพ่อได้
โซลูกโซล้านพี่น้องเอ้ย
แม่นเอาเด้อขอบคุณแฟนคลับสมองสุบอลแหละครับที่ติดตามติดชมอีสานบ้านน้อยขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ คลิปนี้มื้อนี้ผมไปรุ่นครับเบ้าปุ้ยครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ่เข้าใจโทรหาวัยรุ่นหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง